เบิ่งฮังนกพี่น้อง อยู่เป็นครัวบักใหญ่เลย กำลังสร้างเสร็จ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ เบิ่งพี่น้อง ต้นไม้ต้นเดียว มีจักฮัง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย เกือบ 20 ฮังพี่น้อง ดูเบิ่งฮังนกพี่น้อง ฮังนกกระจอกค่ะ มีต้นกระเดาเด้อจ้ะเด้อ ต้นสะเดา เห็นไหม ไปคาบเศษหญ้ามาพี่น้องเอ้ย ก็สิได้แต่ละเส้นคาบมาซอยกันพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งจักแล่นอยู่จักรอบ ไปบินคาบเศษหญ้ามา มาสานฮังพี่น้องเอ้ย คนเฮาคือกันเนาะจ้ะเนาะ สร้างฮวงสร้างฮัง คือกันกับนกน้อยล่ะค่ะ เห็นบ่ นี่ แม่นไปหมดค่ะ มีแต่ฮังนก ได้ยินเสียงบ่ แบบมีฮูเดียวก็มี แบบเขาป่องเดียวพี่น้อง อันนี้เป็นทางเข้า ทางเข้าสองทาง อันนี้ทางเดียว กำลังก่อ นี่จ้ะ ไปหาคาบเส้นหญ้ามาพี่น้อง จ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวแม่ทองขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ จ้า เพิ่นว่าให้ดูคือนกว่าซั่น จ้า สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า นกน้อยทำรังแต่พอตัวจ้า